สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามของฮ้อยเอ๋เด้อครับเด้ออยู่บ้านสวนกล้วยห้วยสันครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ครับผมวันจันทร์ที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม เอฟ ซี นี่นะครับเด้อมื้อนี้สิเปิดจักโตครับเดี๋ยวเฮาสิไปสอบถามนำฮ้อยเอ๋เด้อครับเด้อไปเลยครับผมครับนี่เด้อครับตัวนี้เป็นตัวแรกเด้อครับตัวนี้เป็นซื้อว่าจังไดครับผม
น้องน้ำฟ้าครับ
น้องน้ำฟ้าเด้อครับเด้อลูกสาว
เบิ่มพันล้านครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านครับผมนี่ครับมีใบมีหลอดน้องน้ำฟ้าครับผมลูกสาวพ่อเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับไว้ได้จักเดือนแล้วครับผม
ประมาณสิบห้าสิบหกเดือนครับ
ประมาณสิบห้าสิบหกเดือนเด้อครับ เอฟ ซี แข้งขาดีครับผมเอิกบักเผาไงตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนเด้อครับเด้อนี่ครับ
หัวหมอท้องดีครับ
หัวหนุกนุ้นครับหมอท้องครับผมนี่ครับผมย่างมาพี่นะเป็นหนึ่งมันเสียงยอดเสียงนี่แหละครับเออความสูงสูงเท่าไหร่ครับผม
ประกันไว้ร้อยสามสิบครับ
ประกันไว้ร้อยสามสิบด้วยครับเด้อร้อยสามสิบขวนตกสวงครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อนี่ครับเบื้องบันท้ายครับผม
ท้ายดีท้ายมะนาวตัดครับ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามให้เอได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านสวนกล้วยห้วยสันครับนี่เลยครับผมตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเนาะลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้านผู้ใดสนใจนะครับเด้อตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
เงาหางไงดีเงาเป็นพัวซื้อว่าน้องน้ำฟ้านะครับเนาะอันนี้ครับ
ครับผม
เบิ้งเงาหางนะครับเด้อไงดีรับประกันทุกอย่าง
ครับ
ขาทกขาถอนหางดอกเด้อครับ เอฟ ซี ผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามให้เอ เบอร์โทรศัพท์เนี่ย ศูนย์แปดสี่ เก้าเจ็ดสาม ห้าสองศูนย์สาม ด้วยครับเด้อ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ราคาเขาก็ต่อรองได้ครับผมขอไงขอตันดีเด้อครับเด้อซื้อว่าน้องน้ำฟ้าครับผม เบิ้งครับผมเล็บแข้งเล็บขา ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ เมื่อนี้สิเปิดตั้งเปิดจากตัวครับผม
สี่ครับ
เปิดสี่ตัวเด้อครับเด้อ ขอบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บอครับรับประกันทุกอย่างครับ
บ่มีตำหนิครับผม รับประกันทุกอย่างขาทกขาทอนหางดอก
ครับ
น้องน้ำฟ้าเด้อครับเด้อเอา โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผม นี่นะครับผมตัวต่อไป ตัวนี้ซื้อมาจากไหนครับผม
น้องน้ำเพชรครับ
น้องน้ำเพชรเด้อครับเด้อเป็นสายเลือดมาแต่ใส่นอครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นสายใบยกครับ
สายใบหยกครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ นี่ครับผมตัวนี้สายใบหยกเนาะครับเนาะเป็นควายแม่สาวบ่ครับผม
ครับ ครับแม่สาวครับ
ควายแม่สาวเด้อครับเด้ออายุได้ประมาณจากปีแล้วครับ
ควายประมาณสองปีกว่าครับสองปีห้าเดือนครับสี่ห้าเดือนนี่แหละ
สอง สอง สองปีสี่เดือนห้าเดือนนะครับเนาะนี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาเออบักเผาไง ตาแต้มเข้มจ้ำผมคออ่องถุงน่องขาวด้วยครับเด้อ เขาเปิดดีครับผม ผู้ใดสนใจครับสายใบหยก ควายแม่สาวพร้อมผสมนะครับเนาะ
ครับผม
ขึ้นจากเทียไปครับเนาะนี่
ขึ้นรอบนึงแล้วครับขึ้นวันที่ยี่สิบแปดอะ
ขึ้นวันที่ยี่สิบแปดได้ครับเด้อเบิ้งบันท้ายครับผม
ครับที่ผ่านมาบัดนี้เลยบ่ได้ทับครับ ว่าหา เอฟ ซี เพิ่นเอาไปก็ให้เพิ่นไปเลือกใส่เอาครับ
นี่ครับผม บันท้ายไงท้ายเปิดดีครับผมหางยาวหางเป็นพั่วนมสีเต้านะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อน้องน้ำเพชร
ประกันไว้ร้อยสามหกครับ
ความสูงร้อยสามสิบหก
ครับประกันไว้ครับ
ประกันไว้ร้อยสามสิบหกด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผม แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับ
เปิดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
นี่ครับเบิ้งคักๆเด้อครับเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งตาตาเตี้ยมเจียมจ้ำชัดเจนครับผม นี่ครับผมคออ่องถุงน่องขาวเอิกบักเผาไง น้องน้ำเพชร
ครับ
กำไรดำคาดขาเด้อครับเด้อถึงสีข้างครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
ครับใช่มันเอาตัดจ้างดีหมดละ
นี่ครับผมคอใหญ่คอตันดีนะครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้ควายแม่สาวไป ผสมหรือว่าพ่อดีๆครับผม แสงแดดกัดน้ำมือแรงนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม แสงแดดจ้าครับ ชมกันครั้งเด้อครับเด้อบันไทยครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามให้ได้ เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นไว้หน้าจอนี่แหละครับ คอใหญ่คอตันดีเด้อครับเด้อ คันสั้นเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับผมไปชมตัวต่อไปเลยครับ ลูกสาวหยกจูเนียร์ครับผมมีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจครับมาชมตัวจริงได้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้แปดสิบสองครับ
แปดหมื่นสองพัน
ครับผมต่อรองเลยครับ
ควายเขาได้จากเดือนแล้วครับ
ไว้ประมาณสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนนะครับเด้อ นี่ครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ แข้งขาดีคอไงคอตันควรดี ควรหาบเงินหาบทองเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า สอง ศูนย์ สามเด้อครับเด้อ ผม หาโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นลูกหยกจูเนียร์ครับผมมีใบมีหลอด นี่เด้อครับเด้อครับผมตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับควายแม่นางน้อย ซื้อว่าจังไหนครับแม่เนี่ย
บัวเงินครับน้องบัวเงินครับ
น้องบัวเงินนะครับเด้อความสูงสูงเท่าไหร่ครับ
ไอ้ ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ควายห้อยจะขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงนะครับเนาะ
ครับผมคอยเนี่ยเขาตันดีครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นลูกหยกมงคลแมันบ่ครับนี่
แม่นครับแม่นครับ
ลูกสาวหยกมงคลมีใบมีหลอดครับผม นี่ครับผมมีใบมีหลอดเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม หันหน้ามานี่นะครับ นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ ตาเต็มแก้มจำครับมีเบิดครับผม ความสูงเขาประกันไว้ร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเด้อครับ ตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดสี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันนะครับเนาะ ราคาเขาก็ต่อรองได้
ครับผม
สี่หมื่นเก้าพันนะครับเด้อสำหรับผู้ทุนหน่อยเด้อครับ น้องบัวเงินแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับ
ครับบัวตองบัวเงินนะครับเด้อ
เจ็ดแปดเดือนนะ
ครับประมาณแปดเดือนนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางสอบถามให้เอได้เลยครับเด้ออยู่บ้านสวนกล้วยห้วยสันครับผม เบิดเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมคันสั้นกับเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ครับ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้ด้วยครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับ ได้รับชมครับผมสวัสดีครับ